สวัสดีค่ะน้องบี
สวัสดีจ้า
มื้อนี้มาเฮ็ดอิหยังอยู่นี่
มาเล่นค่ะ
มาเล่น มื้อนี้วันหยังมื้อนี้
วันอาทิตย์วันหยุด
วันอาทิตย์วันหยุด มาเล่นไส
ปทุมธานี
ก็ยังว่าหมู่อยู่ฝั่งลาว เฮ็ดงานอยู่จังหวัดนนท์ สิมาหาจั่งใดก็ คุยกันจั่งใดก็
บ่จัก
หมู่ตอนใด คือว่าหมู่คบกันตอนใดหมู่น่ะ
ป.4
ป.4 หมู่อยู่บ้านใด อยู่ประเทศลาว
อยู่บ้านเดียวกัน
บ้านอีหยัง ชื่อบ้าน
แต่ว่าหลังจากนั้นเขาก็ย้ายไปอยู่หม่องใหม่ แต่แต่กี้อยู่บ้านเดียวกัน
หมู่บ้านชื่อบ้านอีหยัง
หมู่บ้าน บ้านดอนเพ็ก
ดอนเพ็ก
แม่น
แยกกันบ่ได้พ้อจักปีล่ะ
บ่ได้พ้อกัน 6-7 ปีแล้ว
6-7 ปี เขาทักมาหาว่า
แต่อยู่ใกล้ๆกันพี่น้อง แต่บ่ได้ไปหากัน
เป็นหมู่กันตั้งแต่ ป.4 บ่ ชื่อหยังเกาะ
จอน
ชื่อจอน
แม่น
แล้วก็น้องบีชื่อหยังอยู่ลาว
ชื่อแตง
จอนกับแตงเป็นเพื่อนสนิทกัน
แม่น
ผู้เรียนหนังสือเก่งกว่ากัน
ท่อกัน
เรียนเก่งส่ำกัน ผู้ใดงามกว่า
งามส่ำกัน
งามส่ำกันอีก จอนเนี่ย มีแฟนหรือยัง อยู่ลาว อยู่ไทยเนี่ย
มีแฟนแล้ว มีลูกหนึ่งแล้วจ้า
อ๋อ แสดงว่ามีสามีแล้ว
สามีคบกันแต่อยู่ ม.5 จนฮอดตอนนี้ เพิ่นยังอยู่นำกันอยู่
น้องจอนน่ะนะ
แม่น
มื้อนี้มาปทุม
แม่น
ขึ้นมาหาพี่ชายบ่าวไทย
แม่นจ้า
เพราะว่ามีญาติมาจากอุบล
แม่นจ้า
มากินต้มอึ่ง
แม่น
แซ่บบ่
แซ่บอยู่
คือว่าอึ่งแพงๆ อึ่งก็ได้
แซ่บอยู่
อึ่งโลหนึ่ง โลละบาท
ถ้าเหมือนนั้นคือ 700
โลนะ 700 บาท คันแม่นเป็นกีบ จักกีบ
4-5 แสน
4-5 แสนกีบ
3-4 แสน
อึ่งอะนะ
แม่น
พี่น้องเคยกินบ่เนาะ พี่น้องเคยกินบ่ครับ อึ่ง คันแม่นเคยกินก็คอมเมนต์ เอา ไผอยู่ข้างหลังน่ะ
คณิต คณิต
คณิต สวัสดีครับ
ครับ
โอ้ เนทออกยูทูบด้วยนะเนี่ย เนท วันนี้วันอาทิตย์ไม่ได้ไปโรงเรียน
นี่ช่องเนี่ย ผู้ติดตาม
พรุ่งนี้ไปโรงเรียน
ผู้ติดตาม
พรุ่งนี้ไปโรงเรียน พรุ่งนี้เนทไปโรงเรียน ไปโรงเรียนเองไหม หรือใครไปส่ง
แม่ไปส่ง
แล้วตอนกลับอ่ะ
แม่ก็มารับ
โอ้ แม่มารับ ไปรับไปส่ง โอ้ ตอนเช้า ไกลไหม เนทอ่ะ
35 โล
35 บาท
โอ้
เอ้ย ไม่ใช่
3 ถึง 5 โล
เนทได้ไปโรงเรียนไปกี่บาท โรงเรียน เอาเงินไปโรงเรียนกี่บาท วันละเท่าไหร่
40 บางที 50 60
โอ้ แพงเยอะจัง
ซื้ออะไรกินบ้าง
ก็กินที่เช้าเที่ยงเย็นออมทรัพย์ด้วย
โอ้60 บาทเยอะแพงจัง
โรงเรียนไม่ได้เลี้ยงข้าวเหรอ
เลี้ยง
ตอนนี้อยู่ปไหนตอนนี้
ปีนี้ ขึ้นป.3 แล้ว
โอ้ขึ้นป.3 แล้ว
เรียนครั้งแรกได้สีเลย แต่ยังไม่ได้
เกรด4เลยเหรอ
ได้สีเลย
โอ้
แต่ยังไม่ได้หนังสือเรียน สมุดได้แล้ว
ป.3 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 นี่นับ1ถึงเท่าไหร่ ตอนนี้เขาเรียนเนี่ยป.1 เอ้ยป.3 นับ1ถึงเท่าไหร่ตอนนี้
ถึง100ไหม
100
นับ1ถึง100ไหมป.3
เหมือนเดิม
ได้ใช่ไหม แล้วภาษาอังกฤษ
ฮะ
A ถึง Z ท่องได้ไหม
A Z ไม่ค่อยได้
แล้วป.3 ท่องเดือน1ปีมี12เดือนได้ไหม ลองท่องหน่อยสิอ่ะ1ปีมี12เดือน1เดือนอะไร
1 เดือนมกราคม 2 เดือนกุมภาพันธ์ 3 เดือนมีนาคม 4 เดือนเมษายน 5 เดือนพฤษภาคม 6 เดือนมิถุนายน 7 เดือนกรกฎาคม 8 เดือนสิงหาคม 9 เดือนกันยายน 10 เดือนตุลาคม 11 เดือนพฤศจิกายน 12 เดือนธันวาคม
โอ้โหใช่จริงด้วย เก่งนะเนี่ยป.3 ท่องเดือนได้ด้วย1ปีมี12เดือน
มีหมูกระทะ
เก่งมากเก่งมากเก่งมากน้องเนทอยู่ป.3 อ่ะน้องบี คุยกับพี่น้องหน่อยแล้วปิดคลิปหน่อยเร็ว
สวัสดีค่ะ พี่กิบเดี๋ยวดิ
ขอบคุณพี่น้องด้วยครับพี่น้อง
ขอบคุณทุกการรับชมด้วยค่ะพี่น้อง
น้องบีน้องบีเครียดช่วงนี้กลุ่มเครียดพี่น้องสิวขึ้น
ผู้ติดตามเยอะๆ
ผู้ติดตามไม่เยอะเนี่ยพี่น้องสิวขึ้นเลยพี่น้อง
1 ล้านเดี๋ยวมาแจก
พี่น้องหน้าสดได้พี่น้องยังงามไปได้หน้าสดได้นี่
หน้าเดือมเดือมพี่น้อง
แต่ถ้าหาคือเอาคนงามหน้าสดพี่น้อง
หน้าเดือมหน้าเดือม
หน้าเดินมาเรื่อย
หอดได้พี่น้อง
ขอบคุณทุกการรับชมพี่น้องขอบคุณทุกการรับชมครับขอบคุณหลายๆสำหรับกดติดตามชาวลาวครับชาวลาวบ่าวไทยขอบคุณครับสวัสดีครับ